เหรียญองคต สร้าง 14 ตุลา 2564 วันที่ 14 ตุลา 2564 เป็นวันคล้ายวันเกิดของหลวงปู่ศิลา สิริจันโท รุ่นนี้ หลวงปู่เป็นรุ่นพิเศษครับ หลวงปู่ ทรงปั๊มเองกับมือที่โรงงานนะครับ มีรุ่นนี้รุ่นเดียวที่ผม ได้หาข้อมูลมา นี้ผมได้มา2เหรียญครับ เป็นเนื้อฝาบาทชุดทองคำ สวยๆนี่ซีลเดิม ฝาบาทชุดทองคำ น่าสะสมครับรุ่นนี้ เป็นรุ่นพิเศษ ชุดทองคำทั้ง2เหรียญเลย เหรียญองคต เหรียญเนื้อดวงก็สร้าง ในวันคล้ายวันเกิดหลวงปู่14 ตุลา 2562 เหรียญองคตสร้าง 14 ตุลา 2564 นี้ชุดทองคำครับ ได้มา2เหรียญ สวยงาม คลิปนี้มารีวิวเหรียญพญาองคต ฝากกดติดตามด้วยนะครับ คลิปนี้ได้มา2เหรียญ องคต ฝาบาทชุดทองคำ สำหรับคลิปนี้ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ รอชมคลิปหน้าครับว่าผมจะได้เหรียญอะไร กลับมาบ้าง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ